แล้วทีนี้ เราไปดูกลุ่มทุนที่ทำธุรกิจทางด้านประกันชีวิตนะลูกนะ เพราะศักดิ์ได้ขออนุญาตให้เพิ่นขอร้องเพิ่นนั่นนะให้เอาออกมาให้น้อยคนไทยอยู่ในเขตประเทศไทยนะ ใครเป็นคนรับมา ใครเป็นคนรับมา แล้วทีนี้ ไปดูเรื่องของไอ้กสิทธิ์พิรม ที่อาจารย์ของพ่อศักดิ์ ที่ว่าใครอยากขึ้นเครื่องฟรีนะเออ เวลานั้นเพื่อนก็จะให้ขึ้นเครื่องฟรีไปเที่ยวกรุงเทพแล้วไปกลับนะอ่าบางทีนะอ่า สอนพ่อศักดิ์มาอีกทีหนึ่งนะ สนามบิน อ่า ดอนเมืองนะดอนเมืองนะอ่าที่พ่อศักดิ์ให้ไปปิดหรือหรือหรืออะไรวะสนามบินตัวไหนนะอ่าละปิดแล้วนะอ่าละ ทีนี้มันเสือกไปเยอะเกินไปไงแต่ก่อนอ่าละ ทีนี้ ไปไล่ดู อะไรบางอย่างนะลูกนะ ไอ้พวกนี้แหละเออไอ้พวกนี้แหละอ่าอ่า อยากจะมาบริหารพวกเรานะเออเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่าเสนอนั่นเสนอนี่เข้าใจหรือเปล่านะ แล้วเราเข้าจริงๆนะ อะไรนะแต่ก่อนรางวัลอะไรนะเขาเรียกได้รางวัล เทสได้ อะไรนะมิตซูบิชิ ก็อดิศักดิ์ ธานีเนียมคนนั้นคนนี้ไปรับแทน แม้กระทั่งอะไรรางวัลฟุตบอลโลก ก็คือการสื่อสารนี่แหละแบบสมัยเก่านะ จำไว้นะลูกนะ ไอ้นี่พ่อศักดิ์วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ในเรื่องของการรับบริจาคก็เหมือนเดิมไอ้ที่ว่าฝาเราเนี่ยลูกเอาไปให้ขาเทียมนะอ่า ถึงเราจะไม่มาไปก็เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะอ่าล่ะ ทีนี้มาดูสกลนครเรานะอ่าล่ะ ดูเอาแล้วลูกเข้าใจไหมว่า ร่างแบบแผนงานขึ้นมาจะเอาใครมาอ่า แล้วไปดูไอ้พวก สอใส่เกือกแล้วเผือกไม่มีความรู้อยากจะไปบริหารเวลาลงสมัครสอสอแม่งใส่กูไอ้ควายเอ้ย ใส่กูแม่งไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งตัวเดียวนี่แหละไอ้ควายดูหน้าไว้ลูกดูหน้าไว้ดูหน้าไว้ดูหน้าไว้ไอ้ห่านี่แหละลูกเออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ห่านี่แหละเออนี่แหละเออเออเออหลังนี่แหละลูกหลังนี่แหละเออแค่นี้แหละ